ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา FC ทุกคนไปตามแนวทางของลุงเถียนเนาะค่ะ ลุงเถียนรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 ธันวาคม 68 นะคะ ลุงเถียนนี่คือให้เรียกแม่นนทิยาฟ้าวให้มาถ่ายทำเลยเนาะค่ะ เพราะว่าลุงเถียนเพิ่นว่าฝันนะคะ เดี๋ยวพรนภาจะเป็นคนบรรยายเล่าความฝันของลุงเถียนเองเนาะค่ะ ก็คือเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันว่าเลขออก 92 กับ 28 นะคะ ซึ่งในความฝันเพิ่นก็บ่รู้เนาะค่ะว่าเลขสองตัวนี้มันออก ตัวใดออกบน ตัวใดออกล่างนะคะ ก็คือเพิ่นบ่รู้นะคะ เพิ่นรู้แค่ว่าเลขมันออก 92 กับ 28 นะคะ แล้วต่อมานะคะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝันอีกเนาะค่ะ ฝันว่าเจ้าของถูกเลขเนาะค่ะ ถูกเลข 99 นะคะ เลขของแนวทางของลุงเถียนนี่ก็จะมีเลขอยู่สามคู่นะคะ ก็คือเพิ่นฝันจนจำได้คักนะคะ จนรีบบอกแม่นนทิยาให้มาถ่ายทำเลยนะคะ เพื่อจะแบ่งปันแนวทางให้ FC ทางช่องนะคะ พอเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะ เพิ่นก็ฝันดีคักดีแน่นะคะ นั่นล่ะค่ะ พรนภาก็มีแนวทางของลุงเถียนแค่นี้นะคะ ที่เพิ่นมาเล่าความฝันให้ฟังนะคะ ก็จะสรุปว่านะคะ แนวทางของลุงเถียน ก็จะเป็น 82 82 28 นะคะ ซึ่งตอนหนูเล่าความฝันนะคะ ที่หนูฟังมาลุงเถียนนี่เพิ่นว่าเลขออก 92 กับ 28 เนาะค่ะ แต่ว่าหนูเขียนไป 82 เนาะค่ะ ก็ขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ซึ่ง 28 กับ 82 มันก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ ซึ่งเพิ่น เอาตามจริงเพิ่น ที่หนูฟังเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝันว่าเลขมันออก 92 กับ 28 นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าหนูเขียนผิดจักหน่อย หนูก็ขออภัยเนาะค่ะ แต่ว่า 28 กับ 82 มันก็เป็นตัวเดียวกันนั่นล่ะค่ะ ส่วนคืนต่อมาอีกเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝันว่าถูกเลข 99 นะคะ ซึ่งแนวทางของลุงเถียนนี่จะมีทั้งเบิดอยู่สามคู่นะคะ แล้วก็ทั้งเบิดนี้ก็อย่าลืมซื้อไปกลับบนล่างเด้อค่ะ พรนภาก็ขอขอบคุณลุงเถียนนะคะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปันทางช่องนะคะ ซึ่งพรนภาก็ขอให้ FC ทุกคนโชคดีกับลุงเถียนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ